สวัสดีพี่ๆ IC ธนาคารกรุงเทพทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับผม
กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผมเป้สุประสิทธิ์ครับ
ผมโจ๊กสิทธิเดชครับ
กับรายการ MF Buddy Podcast กับช่วงโค้งสุดท้ายของการประหยัดภาษีกับกองทุน
Podcast
SSF และ RMF กับกองทุนบัวหลวงครับ
ถูกต้องแล้วครับลุงเป้
ครับก็ต้องบอกเลยครับว่าช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วง High Season เลยของการลดหย่อนภาษีนะครับ เหลืออีกไม่กี่วันแล้วเท่านั้นนะครับ
ช่วงปลายปีครับลุงเป้
ใช่เพราะฉะนั้นจึงเป็นการดีนะครับที่จะมาทบทวนทั้งเงื่อนไข SSF แล้วก็ RMF ให้กับพี่ๆทุกท่านฟังนะครับ
สักเล็กน้อยครับ
ครับสำหรับกองทุนเพื่อการออมหรือว่า SSF นะครับเราสามารถลงทุนได้สูงสุดถึง 30% ของเงินได้พึงประเมิน แต่ไม่เกิน 200,000 บาท และเมื่อรวมกับ RMF Provident Fund และประกันแบบบำนาญแล้วเนี่ยจะลงทุนได้สูงสุดไม่เกิน 500,000 บาทครับผม ถัดมาเลยคือ RMF นะครับลงทุนได้สูงสุด 30% ของเงินได้พึงประเมินเท่ากันนะครับแต่ว่าไม่เกิน
ครับน้องเป้
500,000 บาท
นี่คือข้อแตกต่าง
นี่คือข้อแตกต่างเลย
โอเค
ถัดมาในเงื่อนไขของการถือครองนะครับ SSF ถือครอง 10 ปีบริบูรณ์
10 ปีเต็มนั่นเอง
10 ปีเต็มนะครับ ส่วน RMF ต้องลงทุนต่อเนื่องอย่างน้อย 5 ปี ถือครอง 5 ปีเต็ม และลงทุนต่อเนื่องจนถึงอายุ 55 ปีบริบูรณ์ครับ หรือว่าเป็นกฎ 5-4 ตัวนั่นเองพี่โจ๊ก
โอเคท่องจำไม่ขึ้นใจครับ 54 ตัวนี้โอเค
ใช่ครับผม คราวนี้ถัดมานะครับเราลองมาดูกองทุนไฮไลท์นะครับของทั้ง SSF และ RMF เลยดีกว่านะครับ SSF เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าหุ้นไทยเองก็ไม่น้อยหน้านะครับตอนนี้
กองไหนครับน้องเป้
ครับ BEQ SSF เลยนะครับ เป็นหุ้นไทยนะครับที่ลงทุนทุกหมวดหมู่อุตสาหกรรมเลยนะครับ เป็นหุ้นที่ปัจจัยพื้นฐานดีนะครับ ถัดมาคือ B Future SSF นะครับเพิ่งประกาศจ่ายปันผลไปด้วยครับพี่โจ๊ก
อัตราเท่าไหร่ครับน้องเป้
0.23 บาทต่อหน่วยครับ
โอ้โห
ใช่ นอกจาก performance จะดีแล้วยังมีการจ่ายปันผลด้วยนะครับ
กองนี้นี่เน้นในกลุ่มไหนเป็นพิเศษครับ
เน้นไปที่ AI นะครับ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับ บวกกับการบริโภคของคนในประเทศจีน
โอ้โห เป็นเมกะเทรนเลยนะโอเคครับ
ใช่ครับ คราวนี้เราลองมาดูหุ้นไทยที่เป็น RMF กันบ้าง
มีกองไหนเป็นไฮไลท์ไหมครับลุงเป้
กองที่ 1 เลยครับ Signature นะครับ บัวหลวง Flexible เพื่อการเลี้ยงชีพ ต้องบอกว่าเป็นกองที่เป็นกอง RMF ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ด้วย
โอ้โหเราเคลมได้เลยนะใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรม
เคลมได้เลยใช่ครับ มีการปรับสัดส่วนนะครับ ในตราสารหนี้และตราสารทุนได้ตั้งแต่0ถึง100เลยครับพี่โจ๊ก
โอเคยืดหยุ่นมากๆ
ใช่ครับ ถัดมานะครับ RE หรือว่าบัวหลวงตราสารทุนเพื่อการเลี้ยงชีพอันนี้จะมีนโยบายคล้ายๆกับ BEQ SSF เลย
กระจายทุกหมู่อุตสาหกรรมในหุ้นไทย
ใช่ครับทุกหมู่อุตสาหกรรมในหุ้นไทย
โอเค
ถัดมาครับคือทศพลเพื่อการเลี้ยงชีพ อันนี้ก็จะเป็น 10 ตัวเน้นๆเลย
คัดสรรเน้นๆไปเลย
ใช่ครับ คราวนี้เรารู้กองไฮไลท์ของหุ้นไทยไปแล้วเนี่ย
ครบเครื่อง
อยากลองให้พี่โจ๊กเนี่ยไปเจาะลึกกับหุ้นต่างประเทศกันบ้างดีกว่า
ได้เลยครับเพราะนั้นเรามาพบกับน้องใหม่ล่าสุดของ
ครับ
RMF นะครับที่เพิ่ง IPO ไปช่วงต้นเดือนพฤศจิกาครับคือ B China A Share RMF ครับน้องเป้
นี่ฮาวเราชื่อ
ใช่ครับกองนี้นะครับตั้งแต่จัดตั้งกองทุนมาถึง NAV ณปัจจุบันให้ผลตอบแทน 3% แล้ว
ครับ
นะครับแค่เดือนกว่าๆเพราะว่าโฟกัสในหุ้นจีน A Share อย่างเดียวในดัชนีชางไฮและเซินเจิ้นครับก็คือในอุตสาหกรรมเก่าและอุตสาหกรรมใหม่สำหรับกองต่อไปครับก็คือ B Asia RMF ครับน้องเป้เพราะว่าจากที่โจไบเดนนะครับได้ชนะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐนะครับเงินก็จะไหลเข้าในภูมิภาคเอเชียหรือ
ครับ
Emerging Market ครับน้องเป้
ครับ
ใน B Asia RMF นะครับก็จะมี ประเทศจีนนะครับ
ครับ
เกาหลีใต้ไต้หวัน
อืม
แล้วก็อินเดียครับน้องเป้
เรียกได้ว่าเป็นเสือเศรษฐกิจเอเชียเลย
ยักษ์ใหญ่เลยนะครับ
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งครับที่ต้องบอกว่าเล่นธีมเรื่องของ global recovery ครับ ก็คือ global RMF ครับน้องเป้ จากการพัฒนาวัคซีนต้านโควิด
อืม
-19 เศรษฐกิจทั่วโลกก็จะกลับมาขยายตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
global RMF ก็กระจายลงในหุ้นพื้นฐานดีทั่วโลกเลยครับน้องเป้
อืม
สำหรับอีก 2 กองครับก็คือเป็น Mega 10 เหมือนกัน
ครับ
ระหว่างคลื่นลูกเก่ากับคลื่นลูกใหม่ครับ
ครับ
คลื่นลูกใหม่เนี่ยก็คือ B Innotech RMF ครับน้องเป้
ครับ
นะครับก็ลงในกลุ่มเทคโนโลยีชั้นนำทั่วโลกหรือบริษัท
ครับ
Giant Tech หรือเขาจะเรียกว่ากลุ่ม FAANG ครับน้องเป้ก็มี
ครับ
Facebook Apple Amazon Netflix Google เป็นต้นนะครับแล้วก็พิสูจน์แล้วว่าโควิด
อืม
-19 ทำอะไรกลุ่มเทคโนโลยีไม่ได้ครับ
ทำอะไรไม่ได้จริงๆ ใช่ครับ
อีกคลื่นลูกเก่าที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็มาแรงไม่แพ้กันครับก็คือ
ครับ
B Care RMF ครับน้องเป้
ครับ
นะครับเพราะว่าในพอร์ต B Care RMF ครับน้องเป้มีบริษัทที่มีการคิดค้นวัคซีนต้านโควิด -19 ที่กำลังโด่งดังมากๆในช่วงนี้
ครับ
คือ Pfizer และ AstraZeneca ครับ
โอ้โฮ2บริษัทนี้เรียกได้ว่าเกือบ100%แล้วนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะเติบโตด้วยของธีม Senior Citizen ที่สัดส่วนตรงนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครับน้องเป้
ผู้สูงวัยค่อนข้างมากขึ้นนะครับ
ถูกต้องครับน้องเป้ครับ เราจะมาสรุปอีกทีนะครับกับ 5 เบญจภาคี RMF กองต่างประเทศครับน้องเป้
ครับพี่โจ๊ก
1 B China Asia RMF
ครับ
2 B Asia RMF 3 B Global RMF
ครับ
4 B Innotech RMF และ B Care RMF ครับน้องเป้
อื้อฮือ เบญจภาคีเลย
เบญจภาคีไปเลยครับ
ครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจาก SSF นะครับแล้วก็ RMF ที่ได้บอกไปเนี่ยได้อานิสงส์นะครับจากทั้งในและต่างประเทศเลยเพราะว่าต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยเงินจากต่างชาติเนี่ยหรือว่า Fund Flow เนี่ยไหลออกจากประเทศค่อนข้างมาก
ครับน้องเป้
ครับแล้วเราจะเห็นได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเงิน Fund Flow เนี่ยเริ่มกลับเข้ามาแล้ว
ครับ
ยังเป็นส่วนน้อยนะครับเรียกได้ว่ายังมีอีกมหาศาลเลย
ยังไหลเข้าได้เยอะ
ใช่ครับผมและปัจจัยที่2คือจากในประเทศของเรา
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการจากภาครัฐนะครับคือการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่งช็อปดีมีคืนนะครับหรือว่าจะเป็นเราเที่ยวด้วยกันที่จะส่งให้ทั้งตลาดหุ้นในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับพี่โจ๊ก
ดีทั้งคู่
ใช่ครับก็เรียกได้ว่า recap เรียบร้อยเลยนะครับกับโค้งสุดท้ายนะครับในการประหยัดภาษีกับกองทุน SSF และ RMF ของกองทุนบัวหลวงครับพี่โจ๊ก
เพราะถ้าคุณไม่ได้ฟังในวันนี้
คุณจะคุยกับเขา
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง สำหรับวันนี้นะครับเป้กับพี่โจ๊กก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับกับรายการ MF Buddy Podcast สวัสดีครับ
MF Buddy Podcast สวัสดีครับผม
ผู้ลงทุนต้องศึกษาและทำความเข้าใจข้อมูลสำคัญนโยบายการลงทุนเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุน ติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ Line Official Account Mutual Fund Buddy นะครับ